3 2 1สวัสดีเราโอตาคุที่รัก Genshin Impact ทุกคนด้วยนะครับผมมาพบผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับครับ อันนี้ก็จะแปลกตาหน่อยนะครับ มาอยู่กับน้องลูมีนนะครับ เนื่องจากว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ไปซื้อ ID มานะครับ แล้วก็มาให้ผมรีวิวเขาบอกว่า ID เนี้ยแม่งแปลก เขาบอกว่ามันแปลกนะฮะ เขาบอกว่าเขาได้ตัวละครลิซ่ามาเนี่ย โดยที่เขาไม่ได้สุ่มกาชาเลย ซึ่งก็เดี๋ยวผมนะฮะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำ quest ด้วย ผมก็งงนะฮะว่าเขาได้ลิซ่ามาได้ยังไง ซึ่งก็ไม่ได้ทำ quest เจ๊มาไงครับเนี่ย <laughs> อ่ะ ถ้าเกิดว่าสุ่มกาชาได้ลิซ่าเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะฮะ มาเช็คกันเลยว่าได้ลิซ่าหรือเปล่า เนี่ยไม่มี ไม่ได้สุ่มฮะ สถานทูตถาวรเดี๋ยวผมให้เช็คดูเลยครับว่าไม่ได้ตัวละครลิซ่าเลย เนี่ย เฮ้ย อันนี้ไอเลเซอร์เนี่ย เพื่อนผมบอกว่าไปสุ่มตู้โนเอลมา คือผู้เริ่มอธิษฐานนะครับ นี่ ได้น้องโนเอลมา นี่ นี่ แปลกไหมฮะทุกคน แปลกไหม ผมก็ว่ามันแปลกแล้วนะ มันก็แปลกจริงแหละ <laughs> อ๋อลืมไป นี่เพื่อนผมสะสมโลไว้ 16,000 กับอีก 70 ลูกแก้วนะฮะ เอาไว้สุ่มตัวละครอย่างออไฮเทมนะฮะ ตัวละครสุดหล่อของเรานะครับ <laughs> อ่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวละครลิซ่าโดยที่เราไม่ได้สุ่มกาชา งั้นผมลองไปทำ quest ของลิซ่าก่อนว่ามันจะเพิ่ม C1 ให้เราไหมนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำ quest ของลิซ่าก่อนนะครับว่ามันจะได้ C1 หรือเปล่านะครับ งั้นขอตัดก่อนนะครับ
報酬ね。
ตอนนี้ผมก็ไปทำ quest ของลิซ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ข้ามไปเลยเนาะ
あなたが
テイワット観光ガイドは
ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดู quest ของลิซ่านะครับ
オイラたちを釣るための餌だったのか。
ก็ไปดูคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ผมก็จะขอข้ามนะครับผม
城を出て地下遺跡まで本を探すことになるのは
ว่าถ้าเกิดทำ quest ในเรื่องของลิซ่าแล้วมันจะได้ตัวละครมาหรือเปล่านะครับเพราะส่วนใหญ่เราทำ
少しばかり予想外だったけど、
quest ของลิซ่าเนาะก็จะได้ตัวละครมานะฮะ
巻き込んでしまったお詫びに、
รู้สึกว่ามันจะปลดซีให้หรือเปล่านะครับอันนี้ขอข้ามแล้วกันเนาะ
今度一緒にお出かけした時に。
ต้องมาหยิบหนังสือนี่หนังสือท่าไว้ จบแล้วนะฮะมาดูกันที่ว่าเราจะได้หรือเปล่า จากนั้นหนึ่งครับหนังสือเปิดมีทั้ง26ขึ้นไป นะไหนดูสิว่าได้ตัวละครลิซ่าไหม สรุปไม่ เดี๋ยวก่อนนะ น่าจะไม่ได้นะครับ จะขอเช็คอีกทีหนึ่งนะฮะ สงสัย ได้ไปแล้วน่าจะได้ไปเลยมั้งเนี่ย นะครับ น่าจะไม่ปลดซีให้ กระต่ายน้อยกิลนักผจญภัยวุ่นวาย ครับมันไม่ได้จริงๆนะฮะ คือผม เล่น quest ของลิซ่าแล้ว แล้วก็ไม่ได้ นะฮะ ไม่ได้ปลดซีนะครับ นี่ คือได้แล้วนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนผมมันได้ยังไงนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับผม สำหรับการรีวิว ID แปลกนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบการรีวิว ID แบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
屋内では大声を出さず静かにしてください。
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วหลังจากนี้ผมก็อาจจะเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่เนาะเป็นการรีวิว ID นะครับผมก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้าวู้ฮู้